วิธีทำน้ำปูนใสนะคะ เราก็เอา ปูน1ก้อนนะคะประมาณ ก้อนใหญ่นิดนึง แล้วเติมน้ำสะอาดนะคะ ลงไปนะคะ เติมน้ำลงสะอาดลงไปเยอะนิดนึงเพื่อเตรียมตัวที่จะทำเป็นน้ำปูนใส สำหรับที่เราจะแช่มะขามของเรานะคะ น้ำปริมาณหนึ่งนะคะเราก็บี้ปูนขาวให้แตกนะคะ บี้ปูนขาวให้แตก ให้ละลายออก นะคะ ละลายออก ให้ปูนละลายดีแล้วนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ จนฝ่า ปูนขาวๆที่ลอยอยู่ตรงนี้นะคะมันจะกลายเป็นน้ำใสๆถึงจะเอาน้ำใสๆนั้นมาแช่มะขามของเราได้ค่ะ นี่เราก็จะได้น้ำปูนใส สำหรับทำแช่มะขามนะคะเราไปสู่ขั้นตอนต่อไปคือการลวกแล้วปอกเลยค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนการลวกนะคะต้มน้ำให้เดือดนะคะพอน้ำเดือดเราจะปิดแก๊ส ปิดไฟนะคะ แล้วนำมะขาม ที่เราจะใช้นะคะ ลงไปลวกแช่ไว้ประมาณ1 นาทีถึง1 นาทีครึ่ง เราจะแช่มะขาม ไว้ในน้ำร้อนจัดนะคะเป็นเวลา1 นาที ถึง1 นาทีครึ่งนะคะไม่ต้องเยอะกว่านี้นะคะไม่งั้นเนื้อมะขามมันจะเละแล้วเราจะลอกยากนะคะ ลอกเสร็จนะคะเราก็มาแช่ในน้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้เลยนะคะแช่ไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงเพื่อให้เนื้อมะขามแข็งตัวดีนะคะก่อนที่เราจะเอาไปลงน้ำดองค่ะ เมื่อเราแช่ มะขามที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วกับน้ำปูน1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาเอาออก ล้างน้ำธรรมดาสัก1 รอบนะคะ เนื้อมะขามของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะสุกแข็ง จะทำให้เนื้อมะขามหลังจากที่เรา ดองเสร็จแล้วจะกรอบอร่อยมากเลยค่ะต่อไปก็ไปสู่ขั้นตอนการทำน้ำดองนะคะเราจะใช้หัวเชื้อตานกแก้วนะคะ กับน้ำเปล่าน้ำเปล่านี่เน้นเป็นว่าน้ำประปา นะคะไม่เอาน้ำฝนนะคะห้ามใช้น้ำฝนเด็ดขาดโดยอัตราส่วนนะคะหัวเชื้อ2ช้อนโต๊ะ กับ เนื้อมะขามของเรา1กิโลนะคะในอัตราส่วนนี้นะคะเราก็จะได้หัวเชื้อน้ำดองนะคะเมื่อเราได้น้ำ สำหรับเป็นหัวเชื้อดองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เทใส่ ในภาชนะที่เราเอามะขามรอไว้นะคะ ให้ท่วมแบบนี้นะคะ เราจะผูกปากถุงให้แน่นนะคะเพื่อไม่ให้มีอากาศเข้าปิด แช่ในน้ำหัวเชื้อดองไว้อยู่ประมาณ7วันนะคะก็จะรับประทานได้ค่ะ